ให้พี่เขาเช็คก่อนนะครับถ้าเจอยังไงเดี๋ยวผมมาบอกอีกทีว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับผม ครับผม ก็ตอนนี้เช็ค สลักคอม้าเสร็จหมดแล้วนะครับก็สลักคอม้าแน่นทุกตัว เอาเลยครับ สลักคอม้าแน่นทุกตัว
แน่นครับซ้ายขวาแน่นลูกมุมลูกหมาก
ครับ
แน่น
อ๋อก็ถือว่าช่วงล่างก็ยังแน่นอยู่
ช่วงล่างแน่นครับพี่
ครับเดี๋ยวตอนนี้ก็เอาตัวตั้งศูนย์
มันลองหนาไป
ครับลองหนาไป จัดไปเลยพี่ ก็ มันซิมลองแหนบ มันเกินตัวนะครับน่าจะตัวนะครับเดี๋ยวพี่เขาไล่นะครับ ก็ นี่ครับผม ก็เจ้าตัวนี้นะครับก็ออกมาแล้วก็คือลิ่ม ปิดหัว อันนี้คือเพี้ยนนะผมเปิดอีก นี่ครับอันนี้คือปรับตั้งแล้วเรียบร้อยนะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมวันนี้มาอยู่กับช่องนอนนททักไทยแลนด์นะผมก็ สวัสดียัง โอเค <laughs> ก็วันนี้จะเอารถไปตั้งศูนย์ล้อหน้านะครับแล้วก็เช็คช่วงล่างนะครับว่า มันเกิดจากอะไรทำไมถึงกินยางเยอะจังนะผมก็ไปเปลี่ยนยางมาเที่ยวนี้ก็ตีกลับลงมากรุงเทพนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมอยู่ชลบุรี ก็จะไปเช็คช่วงล่างที่อ่า อ่าศูนย์ที่ตั้งศูนย์ในแยกเก้ากิโลนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปเช็คกันนะว่ามันกินอะไรแต่ผมเปลี่ยนมาใหม่นี่ตอนนี้ยังไม่กินนะตอนใช้สองเก้าห้านี้ยังไม่กินยังไม่มีรอยนะผมก็เดี๋ยวไปเช็คเลยไปเช็ค นี่ครับผม ก็ ลืมร้านน้ำกันยังทุกคน กลับมาขายได้กี่วันแล้วเนี่ยเป็นเดือนแล้วมั้ง ผมก็จะไปเป็นเดือนแล้วนะผมไปวิ่งทางนู้นนะครับ นี่ครับ
เรียนอเมสใช่ไหม เอา
ร้านน้ำฝากด้วยครับผมร้านหนึ่งนะครับ นี่ครับผมอันนี้ก็ยางหน้าที่ผมไปเปลี่ยนมาเป็นสองเก้าห้านะบิตโตนบิโคเปียนะผม ก็ฝั่งนี้ก็ยังไม่กินเลยนะครับเรียบสนิทนะผมเดี๋ยวไปดูฝั่งนึง ฝั่งนี้ก็ยังเรียบสนิทนะครับยังไม่กินแต่เราก็ จะไปเช็คก่อนเอาไปเช็คนะครับตั้งศูนย์ด้วย ตั้งพวงมาลัยด้วยนะครับ ก็อย่าไปขึ้นแท่นเลย เพราะว่าเราไม่รู้หรอกว่าข้างในมันมีอะไรนะแต่ว่าเบื้องต้นอ่ะวันที่ผมเปลี่ยนผมก็เช็คลูกปืนแล้วลูกปืนก็ปกตินะครับผม แต่ก็ไม่รู้เหมือนกัน นะคะ ชุกู มาอุดหนุนนะครับผม ซอยใกล้ๆ เอ็ม พี เจ อะไรนะน้องเยบุล่างเหรอ เราอยู่
บ่อยัง
บ่อยางบนบ่อยางล่างบ่อยางบน บ่อยางบนนะผมเส้นตัดใหม่ที่จะไปออกไอ้ตรงเนี้ย เอ็ม พี เจ นะผมก็ เนี่ยครับ ก็โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันศูนย์ยางครับผม ครับผมตอนนี้ก็ถึงที่ตั้งศูนย์แล้วนะครับผม ก็ตอนนี้กำลังเช็คล้อหน้านะครับ เนี่ยครับ เขาขึ้นแม่แรงไปแล้ว เขากำลังไล่เช็คนะครับผม ก็ดูบอกเขา ดูลูกมงลูกหมากให้หน่อยนะครับก็ไล่เช็ค อยู่นะครับ เนี่ย
ได้อยู่แล้ว โอเคตั้งได้
เนี่ยครับ พี่เขาก็ไล่ดูคาน ก็เดี๋ยวให้พี่เขาไล่ดูคานก่อนนะครับว่าเกิดจากอะไร เพราะว่ามันจะกินฝั่งนู้นพี่ ฝั่งนี้ไม่ฝั่งนี้ไม่ค่อยกิน
ทีนี้ต้อง เช็ค เครื่องดูครับว่ามุมเดี๋ยวนี้มันกินริมใช่ไหม
ใช่ครับ
กินริมเพราะว่ามุมล้อมันจะหุบ
ใช่ครับ
ครับผม
ได้
ทีนี้เราต้องวัดเครื่องอีกทีหนึ่งครับผม
ก็โอเคครับผมเดี๋ยวให้พี่เขาเช็คก่อนนะครับถ้าเจอยังไงเดี๋ยวผมมาบอกอีกทีว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับผม ครับผม ก็ตอนนี้เช็คสลักคอม้าเสร็จหมดแล้วนะครับก็สลักคอม้าแน่นทุกตัว เอาเลยครับ สลักคอม้าแน่นทุกตัว
แน่นครับซ้ายขวาแน่นลูกมุมลูกหมาก
ครับ
แน่น
อืมก็ถือว่าช่วงล่างก็ยังแน่นอยู่
ช่วงล่างแน่นครับพี่
ครับเดี๋ยวตอนนี้ก็เอาตัวตั้งศูนย์ตั้ง แล้วนะครับว่ามันจะเกิดจากอะไรที่พ้นกินนะครับผมเดี๋ยวพี่เขากำลังหาสาเหตุอยู่นะครับ เนี่ยครับก็ใส่เครื่องทั้งซ้ายทั้งขวาแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทางนี้ ทางนี้คือซ้ายมือนะหันหน้าเข้านะครับผม แล้วก็ทางนี้คือขวามือ เนี่ย มันจะกินขอบนอกเนี่ยมากครับพี่
ลองวัดค่าดูก่อน
ใช่ครับเดี๋ยวพี่เขาวัดค่าก่อนว่า มันเป็นยังไงแต่พวงมาลัยไม่สั่น รถไม่กินซ้ายไม่กินขวา แต่ว่าพวงมาลัยมันจะตั้งกลับให้ผมหน่อยนะครับพวงมาลัยยังซ้าย ก็อย่าดูค่านะครับเดี๋ยวเขาใส่เครื่องเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะวัดค่ากันว่าค่ามันเพี้ยนขนาดไหนทุกคน เนี่ยครับผม ก็ตอนนี้กำลัง ดูพวงมาลัยตั้งพวงมาลัยนะครับนี่ครับ พอจะขึ้นไปหมุนพวงมาลัยนะครับเครื่องวัดก็จับตรงนี้นะครับผมแล้วก็ค่า อืม ค่าก็ตามนี้เลย อันนี้นี่ค่ายังไม่นิ่งใช่ไหมพี่ พอปั๊บถ้านิ่งปั๊บเราจะรู้เลยว่ามันจะเพี้ยนขนาดไหนครับผม เนี่ย เนี่ยพี่เขาก็หมุนอยู่ข้างบนนะเขาก็มองลงมานะครับ อันนี้ค่า
ว่ามันยังไม่ปกติ
ไม่ปกติใช่ไหมครับ นี่ครับ ฝั่งนี้คือคือฝั่งล้อซ้ายใช่ไหมครับพี่
อันนี้คือปรับโซ่นะครับมุมโซ่ ปรับมุมล้อ
ปรับมุมล้อ
ตอนนี้ยังเพี้ยนอยู่ครับ
ยังเพี้ยนอยู่ใช่ไหมครับโอเค ยังเพี้ยนอยู่ ขอบคุณครับ
ค่าค่าตรงนี้มันก็เยอะเกิน
เยอะเกินใช่ไหมครับ
บอกเราตรงนั้นมันใช่
อ๋อพอพอพอรู้จากตรงนู้นเสร็จแล้วเราก็มาไล่ตรงนี้ใช่ไหมครับพี่
ต้องปรับค่าตัวนี้ก่อนปรับโซ่ให้มันได้พอดี
อ๋อ ครับผม
แล้วก็วัดค่าใหม่อีกรอบหนึ่ง
วัดค่าใหม่ เนี่ยครับกำลังตั้งแล้วนะทุกคนสุดท้าย เอ่อช่วงล่างเพี้ยนนะครับ อ่า เปลี่ยนยางก็มาตั้งศูนย์ดีกว่านะพี่เนาะตั้งศูนย์สองล้อ เนี่ยครับ พี่เขากำลังหมุน ผมก็ไม่รู้หรอกทำไงผมว่า
แล้วตัวเลขจะวิ่งอีกที
นี่ เนี่ยครับหมุนตัวเลขก็วิ่ง
ครับ
อันนี้พี่เขาก็จะ หาหมุนนะครับ นี่ครับ นี่เห็นไหมตัวเลขก็จะวิ่งขึ้นวิ่งลงนะครับ อันนี้พี่เขาก็ปรับหาอยู่นะครับตอนนี้
วัดไหม้
โอ นี่ครับ ผมเมื่อกี้เจ็ดกลับมาเป็นหนึ่งเลยนะพี่เนาะ โหแสดงว่าเพี้ยนเยอะเหมือนกันนะเนาะ นี่ครับ เขาไล่ทีละตัวทุกคน ไล่ทีละตัว แต่ที่ผมไปเคยไปเจอก็คือแบบ จับปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็ตั้งเลยนะ อันนี้ผมมาถึงก็เขาก็ไล่ดูลูกหมากไล่ดูลูกปืนนะครับแรกแรกแรกเลยยกยกคานหน้าขึ้นดูลูกปืนนะครับแล้วก็ดูลูกหมากต่อ <laughs> สามค่า นี่ครับ ก็เดี๋ยวหาค่าไปอีกนะครับก็จะมีพี่คนนึงอยู่ตรงพวงมาลัยนะครับผมแล้วก็พี่คนนึงอยู่ข้างล่างนะครับ นี่ครับ ซิมแหนบอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องลองนะพี่เนาะลองไหม
ค่ามันสูงเกินพี่ต้องได้เอาออกนะครับ
ได้ครับผม
ค่ามันสูงฝั่งซ้าย
อ๋อค่ามันสูงเกิน
สามสิบกว่า
อ๋อค่ามัน
สี่จุดอะไร
ค่ามันสูงเกิน
ค่ามันเกินเยอะเลย เราลองหนาไป
ครับลองหนาไป จัดไปเลยพี่ ก็ มันซิมลองแหนบ มันเกินตัวนะครับน่าจะตัวนะครับเดี๋ยวที่เขาไล่นะครับ ก็เอาออกนะผม ก็โช้คคุยกับพี่เขาแล้วนะครับถ้าโช้คแตกโช้คมีปัญหาเนี่ยก็คือว่า หน้ายางมันจะกินไม่เสมอกันมันจะกินแบบเป็นคลื่นตึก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 นะผม แต่ว่าโช้คตัวนี้ตั้งแต่ผมใส่มาตั้งแต่ผมได้รถมาเนี่ยเอ่อยางผมอะตั้งแต่เส้นเก่านะครับไม่มีกินคลื่นนะครับมีแต่กินขอบนะผม
ครับผม
ก็นี่เกิดจากสาเหตุ เกิดจากสาเหตุซิมเกิน เอ่อซิมรองแหนบเกินเอาออกนะครับใช่ไหมพี่ผมเรียกถูกไหมซิมรองแหนบ
ครับเป็นริมรองแผ่นรองนั่นแหละ
ซิมรอง ซิมซิมรองแหนบ ก็อย่าพี่ให้พี่เขาเอาออก นะครับเพราะว่าพี่เขาบอกค่าเพี้ยนเยอะเหมือนกันนะครับ
ครับ อ่า
ใช่ครับ
ที่นี่นี่ตั้งศูนย์อย่างเดียวหรือรับถ่ายน้ำมันเครื่องด้วยพี่
รับถ่ายด้วย
รับถ่ายด้วยใช่ไหมครับ นี่ครับเดี๋ยวจะดันออกละดันยก ให้มันลอย น่าจะใช่ <laughs> ยกให้มันลอยนะครับแล้วก็เอาซิมออก เพราะผมไปตั้งทุกที่มีแต่เอาเข้านะครับรอบนี้ได้เอาออกนะครับน่าน่าจะคันนี้เกิดการเอ่อตั้งมาแล้วตั้งแต่คนเก่าขับนะครับ พี่แล้ว คานตัวเนี้ยครับมันมันคดยากไหมพี่
รถยากอยู่ครับคานเสมออยู่ครับตัวบนน่ะศูนย์ศูนย์เสมอกันเลย
อ๋อ ครับ อ๋อคานเสมอกัน ก็คานตัวนี้นะผม
ครับ
ก็ศูนย์ศูนย์อันกลางเลยศูนย์ศูนย์อันน้อยๆนะครับ อันน้อยๆนะครับ ตัวบนสุดอันน้อยๆอันกลางนะครับผม ก็
ตัวคาน
ผมเคยเจอเขารถใหม่ รถไม่เคยมีอะไรเขาเขาจับตัวเนี้ยดัดผม มันมันมันเคยเจอไหมพี่รถใหม่ป้ายแดงดัด
มันก็มี
มีใช่ไหมครับ
มีบ้างอะพี่แต่ไม่เยอะ
มีบ้างแต่ไม่เยอะนะครับ
นิดนิดหน่อยๆมันก็ไม่มีปัญหาอะไร
อ๋อ
มันจะไม่อยู่ศูนย์ศูนย์บางทีมันก็เพี้ยนแค่สองอะไรเงี้ย
ครับ อ๋อเปลี่ยนแค่สอง นี่นะอันนี้คือคานกลางที่พี่เขาบอกนะ นี่ครับมันเป็นศูนย์ศูนย์นะครับอันนี้ยังเพี้ยนอยู่นะครับเดี๋ยวตั้งตัวนี้อีก ก็ทุกอย่างหน้าจอตรงนี้ต้องเป็นสีเขียว ใช่ไหมพี่ต้องเป็นสีเขียวทั้งหมดใช่ไหมครับ หน้าจอต้องเป็น
ไม่ไม่ไม่
อ๋อไม่จำเป็น
ไม่ใช่ไม่หมดก็คือตัวนี้เอาเอาเอาแผ่นริมออกก่อน
อ่าครับ
ลบหน่อยนะครับ
ได้เลยครับ ก็ นี่ครับผม ก็เจ้าตัวนี้นะครับก็ออกมาแล้วก็คือลิ่ม ลิ่มรองแหนบนะครับผมก็ได้ออกมาอันนี้จะแหนบเอ่อชิดอยู่ฝั่งซ้ายนะฝั่งนู้นนะครับ ก็ค่อนข้างหนา มันหนาแบบบางเงี้ยครับอันนี้คือลิ่มรองแหนบนะครับผม ก็ออกมาแล้ว ก็ตอนนี้ก็มาไล่ดูค่าใหม่นะพอออกแล้วก็ไล่ดูค่าใหม่ ก็เดี๋ยว ให้พี่เขาไล่ก่อนนะครับตอนนี้ก็อาจสาเหตุได้หนึ่งตัวก็คือลิ่ม ถ้าลิ่มตัวนี้ยังค่ามันเพี้ยนอยู่เดี๋ยวเขาก็หาอีกนะ โอ้ละเอียดครับผมแกละเอียดมากเลย เพราะว่าสามคนเลยนะครับถามเออสี่คนพี่ผู้หญิงคนหนึ่งนะครับพี่ผู้หญิงจะคอยวิ่งดูค่านะครับตลอดแล้วก็พี่ผู้ชายสองคนอยู่ข้างล่างนะครับแล้วก็พี่ผู้ชายข้างบนก็อยู่อีกคนหนึ่งนะ เนี่ย ละเอียดครับช้าเอาแบบ มัน ละเอียดอ่ะผมนั่งดูมันละเอียดทุกคนผมก็ใช้เวลาอยู่พักนึงแล้วนะ นี่ครับ เพราะว่ายางหน้าเส้นหนึ่งก็ราคาไม่ใช่ถูกๆนะครับแล้วก็ทำให้มันดีไปแล้ว แล้วแกละเอียดจริงนะผมโดยหลายคนนะลุมสี่คันเดียวเนี่ยสี่คนนะครับตอนนี้ เนี่ย ก็เดี๋ยวไล่ไปเรื่อยๆนะผม นี่ครับก็ไล่ทางนี้นะครับไล่เก็บน็อตทางนี้ครับว่าน็อตคานข้อส่งอ่ะทุกคนที่บิดบิดหาค่านะครับ อันนั้นได้แล้วนะครับ ก็สาเหตุหลักเกิดจากสองตัวแล้วตอนนี้ก็คือว่า ข้อส่งไอตัวข้อส่งยาวนะครับซ้ายขวา อ่าเหมือนจะมีปัญหา มันไม่ตรงนะครับนี่ครับพี่เขาไล่เก็บยิงละ นี่ครับ แล้วก็ลิ่มรองแหนบนะครับเอาออกไปหนึ่งตัวนะครับ แล้วเรารอดูนะว่ามันจะเป็นยังไงต่อนะตอนนี้ ก็ไล่เก็บค่าแล้วนะครับ
ได้แกบอก
อืม
ตรงนี้เนี่ยเลยลง
อันนี้ได้แล้วเหรอครับ
อันนี้คือทำข้างล่างนะยังพวงมาลัย
อืม
นี่ครับสบิ๊กสบิ๊กอยู่ไหนพี่สบิ๊กแกลง
อยู่อันที่สองครับ ไอคอนโซลเก๊หน้าพี่ข้างไฟหมากครับ
ข้างในใช่ไหม
ครับข้างในตัวดำครับ
เหลือแค่ปรับพวงมาลัย
นี่ครับผม ได้ครับอันนี้เหลือปรับพวงมาลัยพี่ก็จะเก็บปรับพวงมาลัยให้ เดี๋ยวให้พี่เขาจัดปรับพวงมาลัยให้นะครับ อันนี้ค่านี้ได้แล้วใช่ไหมครับ
ได้ค่ะก็เดี๋ยวให้เอาพวงมาลัยให้ได้
อ๋อก็เหลือเดี๋ยวไล่พวงมาลัยให้ได้ก่อนนะครับเดี๋ยวก็ มาไล่ดูเพราะว่าปกตินี่ก็ เพราะมันเหลือแค่นิดเดียวเมื่อกี้ลบเยอะมากนะพี่เนาะ เมื่อกี้มันลบเยอะมากนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ ล้อยังไม่ตรงนะเพราะว่าปรับพวงมาลัยข้างบนอยู่ โอเคครับผม
ยังไม่ยังยังไม่เสร็จ
ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จนะครับ
เอาเอาพวงมาลัยให้เสร็จ
ต้องพวงมาลัยเสร็จก่อน นี่ครับผม
ถ้าตั้งได้ก็คือเสร็จพวงมาลัย
ตั้งได้ก็คือได้เลยนะครับ เพราะล้อก็พวงมาลัยมันต้องหมุนอยู่
ล้อตรงนี้ได้ ตรงนี้ได้
นี่ครับ ก็ใช้เวลาไม่ถึงชั่วโมง ไม่ถึงนะ
แล้วแต่รถสิ
แล้วแต่รถใช่ไหมครับแต่โอ้ละเอียดเลยผมนั่งดูละเอียด
ทีข้างล่างมันก็หนักเหมือนกัน
ครับอืม อันนี้ถือว่าหนักไหมครับช่วงล่าง
ก็ธรรมดา
ไม่หนักเท่าไหร่นะครับ
ก็ถามช่างนั่นก็ได้ค่ะพี่ช่างจะจะรู้ได้หมดเลยรถเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ครับผม
ช่างมันจะบอกให้
<laughs> นี่ครับเดี๋ยวไล่พวงมาลัยมันก็ตรงนะครับ อืม ก็โอเคครับผมเดี๋ยวให้ช่างไล่พวงมาลัยแป๊บนะครับนี่ครับเขาก็จะเก็บข้อมูลนะถ่ายรูปเก็บข้อมูล อันนี้ได้แล้วใช่ไหมครับ โอ้ นี่ครับผมเมื่อกี้ตรงนี้ลบเจ็ดเลยเนาะ ตรงนี้เจ็ดเลยนะครับโดยรวมเจ็ด
รถตรงนี้ไม่เป็นไรแต่ตรงนี้ขอให้ได้พี่
ตรงนี้ขอให้ได้ใช่ไหมครับ
ตอนแรกมันสามแปด
สามแปด
ค่ะ
อันนี้หนึ่งจุดเก้านี่ก็คือได้แล้วใช่ไหมครับ โอเคครับนี่ครับ เขาน่าจะมีเว้นระยะระยะของมันนะ เออห้ามเกินเท่านี้ไม่เกินเท่านี้นะครับแค่จุดนะครับไม่เป็นไร นี่ครับ โอ้ โอเคครับผมเดี๋ยว เรามาคุยกับช่างถามช่างก่อนนะว่ามันเกิดจากอะไรมั่งนะครับเดี๋ยวคุยกับช่างข้างบนนะเพราะช่างข้างบนจะรู้เยอะกว่าเออเขาเข้าใจยังไง <laughs> ผมพูดอย่างนี้ถูก เนี่ย ก็เสร็จนี่จะได้เดินทางไปจันทร์ต่อนะครับผม เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปเช็คบิลด้วยว่าเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็ถามช่างด้วยนะครับเกิดจากอะไรมั่งนะครับก็ไล่เก็บอุปกรณ์ถอดเลยนะครับ ถอดอุปกรณ์นะครับผม นี่ครับ โอเคครับผม ไปครับผมก็เอารถมาจอดตรงนี้เสร็จแล้วครับผม ก็ ถึงขั้นตอนเวลาจ่ายตังค์เป็นไงบ้างครับ ผมสัมภาษณ์นะครับ เป็นไงบ้างครับ
จ่ายแล้วเหรอ
<laughs> นี่ครับผมที่นี่ก็ยางเยอะนะครับผมเดี๋ยวผมจะสอบถามราคายางอยู่ครับว่าตกเส้นเท่าไหร่ทุกคน นี่ครับ ยางเยอะอยู่นะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าค่าใช้จ่าย ตั้งศูนย์รอบนี้จะ ราคาเท่าไหร่นะครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ทำอะไรคะพี่
นั่นแหละครับจ่ายตั้งศูนย์นะครับ นี่ครับผม อ้าวเชิญครับ เชิญเลยครับ ได้ครับ ก็แม่บ้านลางานห้าวันทุกคนได้ไปนั่งรถเล่น ได้ไปแค่ขึ้นของจันทบุรีแต่ไม่ได้ไปเชียงของ <laughs> นี่ครับ ก็เดี๋ยวให้แม่บ้านโอนเงินครับผมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ตั้งศูนย์นะครับก็ล้อเนี่ยผมถ่วงมาแล้ว เดินชนกันละ ก็ตั้งศูนย์เป็นเงินเท่าไหร่แม่
หนึ่งพันห้าร้อยบาท
หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับผม
รับประกันหนึ่งเดือน
รับประกันหนึ่งเดือนถ้ามันกินนะผม นี่ครับ ค่าที่เราได้มา ไหนล่ะถูกไหม
ไม่ถูก
ปิดหัว อันนี้คือเพี้ยนนะผมเปิดอีก นี่ครับอันนี้คือปรับตั้งแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็จะผิดกันเยอะเลย ก็นี่ครับผมศูนย์มิชลิน เขาเรียกอะไรนะแม่เซฟดิฟเหรอ
เซฟดิว
เซฟดิวนะก็เบอร์โทรตามนี้เลยครับ ก็มีคนแนะนำมาก็ เอ่อพี่ผมไปตั้งตรงนี้มามันโอเคนะเขาก็วิ่งแม่สอดอยู่ด้วยกัน มันโอเคผมก็เลยตามมาตั้งนะครับ ไหน อ่ะถ่ายหน่อยเดี๋ยวจะไปยืน <laughs> ก็มีคนแนะนำมา ว่าตรงนี้ตั้งโอเคเนี่ยครับรถบรรทุกก็ พอเวลามันมีปัญหาอะไรเขาจะถามกันนะถามกันแล้วกันว่าตรงไหนตั้งจบตรงไหนตั้งไม่จบนะครับ แต่ก็จริงครับอย่างที่เขาพูดว่ามันละเอียดละเอียดจริงทุกคน ก็ ไปเสร็จแล้วเดินทางจันทบุรีกันต่อนะผม ก็มันก็จะรกๆหน่อยแม่บ้านมานะครับผมก็
ห้าวัน
ห้าวัน ถึงบ้านไหม ก็ ตั้งศูนย์เอ้ยตั้งศูนย์เสร็จลงแล้วนะครับผม หนึ่งพันห้าร้อยบาทถือว่าไม่แพงนะครับ ได้อยู่ก็ราคาที่ผมเคยเจอก็มีแต่พันพันพันนะครับอันนี้พันห้าก็โอเคนะครับ ละเอียดมากเลยตั้งแต่ ตั้งแต่เข้ามาเลยเอ่อ ตั้งแต่เข้ามาไอ้นี่เลยเขาไล่เขายกล้อปั๊บโยกลูกปืน พอโยกลูกปืนเสร็จปั๊บ ไล่เคาะหมากเลยป๊อกป๊อกไล่จับทีละตัวละตัวละตัวเลยนะครับพอไล่มาเสร็จปั๊บ เขาเอาจับล้อแล้วแล้วเขาก็ไล่ของเขานะครับ ก็โอเคเลยครับผมพวงมาลัยก็น่าจะตรงเรียบร้อยแล้วนะ ก็ คลิปนี้จบลงแล้วนะผมตั้งศูนย์ isuzu สามหกศูนย์นะครับผมเกิดจากอะไรมั่งนะครับก็ นั่นแหละครับแหนบรองมันเยอะไปนะผมแล้วก็คานข้อส่งจดแล้วทุกคน จดประวัติไปยังเนี่ย ก็จดประวัตินะครับผมทำรถทุกครั้งผมจดประวัตินะเปลี่ยนยาง เลขไมล์กี่กิโลผมก็จดนะครับแล้วก็ ถ่ายน้ำมันเครื่องตอนกิโลเท่าไหร่ก็จดไว้นะผมจะจดไว้มีสมุดเล่มหนึ่งผมจะจดวันนี้มาตั้งศูนย์ผมก็จดว่าวันนี้ตั้งศูนย์ แล้วนะครับ ก็โอเคครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายอ่าบ๊ายบายอย่างนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ ฝากกดไลค์
ฝากกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องนอนนททักไทยแลนด์ด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบาย
ครับผมก็ฝากกดไลค์กด แชร์กด subscribe ช่องนนท์ทักไทยแลนด์นะครับผมก็สาระไม่มี <laughs> สาระมั่งไม่สาระมั่งเนาะอย่าว่ากันนะผม <laughs> โอเคครับผมก็เน้นสนุกเน้นเฮฮานะครับผม ไป บายอีกทีนึง บาย